ดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมพัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว หยิบแบบฝึกหัดพี่กระต่ายขึ้นมากันเลยค่ะ เด็กๆ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีม่วงพี่กระต่ายขึ้นมาพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ แล้วเด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบหก เลยค่ะ อ่า หน้า ยี่สิบหก หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆใช้ดินสอนะคะ ลากตามเส้นปะรูปวงกลม ให้เป็นรูปพัดลม ลากลำตัวของพัดลม แล้วก็ลากฐานของพัดลมนะคะ พอเด็กๆลากตามเส้นปะเสร็จแล้ว ใช้สีไม้หรือสีเทียนนะคะ ระบายพัดลมให้สวยงามค่ะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งการบ้านให้คุณครูเฟิร์นนะคะ เด็กๆ เด็กๆ อย่าเปิดพัดลมหรือเสียบปลั๊กพัดลมเองนะคะ เพราะว่าไฟฟ้าจะดูดเด็กๆได้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากเปิดพัดลม ให้คุณพ่อคุณแม่เปิดพัดลมให้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเฟิร์นไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ